สวัสดีครับ ผมมารีวิวเค้กช็อกโกแลตนะคะบราวนี่ช็อกโกแลตนะคะ
บราวนี่ เปิด
ผมมาจากพี่บีนะคะ มาลองชิมกันเลย ข้างในก็จะมี มะม่วงหิมพานต์
แอลมอนด์
แล้วก็มีแอลมอนด์
เม็ดทานตะวันปะ
มีเม็ดทานตะวัน มีเม็ดแตงโม
เหรอ
นะ
อ่ะเอียงให้เพื่อนๆดูช่วย นี่นะคะ เป็นแบบนี้
มาลองชิมกันเลย หน้าที่ผมชอบเอาหน้านี้ จะตักยากหน่อยก็แต่อร่อยนะ เพราะมันแข็งนะ อร่อยมากค่ะ ข้างใน
รสชาติเป็นไงรสชาติเป็นไง
หวาน รสชาติออกหวานหวาน
ต้องเอาออกมาจากกล่องเพื่อนๆดู
หอยที่ต่างกันแหละ
อ่ะมาออกมา
ไอ้ผมสั่งมา
เพื่อนๆจะได้เห็น
คลิปนี้ขอจบ
ตักกินยั่วๆหน่อยสิ ยั่วๆหน่อย
ช็อกโกแลต อร่อยมากนะครับ
คลิปนี้ก็จบ
คลิปนี้ก็ขอจบไปก่อนนะคะ
พูดมันจะชัดหน่อยนะ
บ๊ายบาย